Quarter ที่3เริ่มครับ ทีมชาติโสนำอยู่ 1-0โส เปิดฉากไว้บุกเลยนะครับจากประตูที่2ได้ไหมครับ
โอ้ยจะไปติดไรเนี่ยไปใส่ ตีกิ้งว่าไรเลย
โอเคครับ วีพีบอลบุกต่อครับ
ไม่อยู่ราชการตายเลย
เบียดกันนะครับ
ไม่วิ่งเลยนี่
ยังไม่โยนครับ ติดทีมชาติอาวุโส นี่ครับการพักบอลการบังบอลนะครับนี่ จำมาเลยนะฮะ ไม่รีบไปนะครับดูทีมชาติอาวุโสเล่นนะดูแล้วสบายตานะครับ ค่อยๆเล่นค่อยๆต่อบอลนะครับ วีพีตัดได้ครับ แทง 1-2 ครับคนเดียวไหวไหมครับโยนมาเบอร์30โอ้ ไม่ฟาวครับลูกนี้ มาเพีครับ ไม่กลับคืนลูกนี้เบานะ นิดเดียวครับ
แมนยูรอบรุ่นเดียวกันเสริม
โยนเปลี่ยนแกนมาเลยครับแบ็คขวา ถ่ายบอลมาทางซ้ายนะครับ ฟรีคิกทีมชาติอาวุโสครับเข้ากลางเบอร์19ครับ1-2ทะลุกลางช่องครับสวยครับเบอร์2ได้ไม่ได้ครับได้ไม่ได้ ไม่ยิงครับไม่ยิงครับหลอก2ที่3ที่โอ้โห
ลูกไหลจริงๆซาๆแล้วมั้ง เอาดาปั๊บ ลูกเนี่ยมันมา
ไม่ได้ครับ มาเข้ากลางแล้วอาวุโส ไม่เห็นรู้ว่า เอกไปไหนวะโลก เคาน์เตอร์สำเร็จนะครับคนทุ่ม เสียตินนะครับส่งต่อให้ อัยการจังหวัดนะครับ ผู้กำกับสืบนะครับนี่พลิ้วเลย ลองผู้กำกับเล่นคู่กันเลยไหนโยนเข้าไป
ร้านอะไรวะ ไอ้ถ้าเป็นคนลือเลยว่าโดนของนิดเดียว
ลูกนี้รอดมาเลยโอ้โห พลิ้วเลยเบอร์10
นี่แหละพ่อให้รถ ไอ้ผู้จะเป็นผู้ขับมันยังไง
อ๋อ
มาย่องกัน พิจารณาเปลือกทองเล่าเปลือกด้วย ล่องจะเพียงช่วยเขาในเรื่อง
แม่
ล่องช่วยเขา
อาวุโสพลิ้วเลยครับเบอร์2ไปคนเดียวเลยหลบ3หลบ4โอ้โห5แล้วครับ โยน บอลเล่ มาลูกนี้จะเป็นสมัยหนุ่มๆนี่ตู้มไม่เหลือนะครับ
ทำไงล่ะ เอาคนว่าสิมานี่มันเตรียมไว้เชียว
โอ้โหเป็นหนุ่มๆเลยลูกนี้ ตะข่ายขาดแน่1-2หลุดไปแล้วครับวีพีวน โอ้โห มาแล้ว มีการขับเหรอ หมาบ้านน้ำอ่ะ เดินมาด้วย
โอ้ไปอยู่เชียร์ดาริงแป๊บเดียวหมดเลยเหรอ
ไม่ได้ยีเทพ
จอยเลยมา
ไปให้เลย
ไปเลยเนี่ยบอล
ไป
พี่บีครับตอนนี้บรรยากาศก็เป็นใจแล้วครับตอนนี้ไม่มีแดดแล้ว แล้วทั้งสองทีมก็จะโชว์ฟอร์มกันดีขึ้นครับสกอร์ยังเท่าเดิมครับตอนนี้ ทีมชาติอาวุโสยังนำอยู่
ครับถ้าใครเจอกุญแจห้องเอามาฝากไว้ที่โต๊ะพิธีกรได้นะครับกุญแจห้อง หายนะครับไม่รู้ร่วงแถวนี้หรือเปล่าครับ
ครับ ทางฝ่ายจัดการแข่งขันบอกว่าให้พี่มาช่วยให้ข้อมูลหน่อย สำหรับทีม ชาติอาวุโสจากกรุงเทพ วันนี้เรามากัน 25 คนจะพยายามให้เล่นกันได้ทุกคน นะครับทั้งที่บางคนก็สภาพเล่นไม่ได้แล้วแต่เบสิกยังพอมี นะครับก็แต่ว่า ขณะนี้ก็ ทางฝ่ายอุบลก็ จะดูจะบุกมากกว่าครับในพีเรียดที่3ก็เป็นธรรมดา สวยไหมโอ้โห เกือบไปครับ ขอบคุณเจ้าภาพอุบลนะครับโดยเฉพาะสโมสร สมาคมกีฬาของจังหวัดอุบล และก็ท่านอธิการ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีที่เอื้อเฟื้อทั้งสถานที่และทำให้พวกเราที่มาจากกรุงเทพอบอุ่นนะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูง ทาง ทีม อาวุโสจากกรุงเทพหรือว่าทีมอาวุโสของสมาคมฟุตบอลอาวุโสไทยวันนี้ผู้แทนก็คือท่านรองอภิชาติอินทงพันธ์ซึ่งเคย อยู่ที่ อุบลราชธานีมาก่อน อุบลเป็นฝ่ายบุกในขณะนี้นะครับใน period ที่3เราตกลงกันว่า period ละ25 นาที4 period นะครับเล่นกันทั่วๆ ทางจังหวัดอุบล อาวุโส VIP อุบลได้เตะ corner โอ้เตะสวยมากครับลูก corner ลูกนี้ ถือว่า ในอายุขนาดนี้เตะได้ไกลไปถึงเสาสองนี่ถือว่าสุดยอดนะสุดยอด หายากครับหายาก หาดูยากนะครับเตะไปถึงเสาสอง คนมงดีๆนี่มงได้สบายเลย ทีมชาติอาวุโสได้บอลสกัดโดยวิโรจน์ปลุกใจเมื่อสักครู่ร่างใหญ่ๆสูงใหญ่ เซนเตอร์ฮับของทีมชาติอาวุโส ก็เป็นอดีตทีมชาติครับวิโรจน์ปลุกใจแต่ว่าตอนนี้น้ำหนักตัวมากไปหน่อย พยายามลดพุงกันอยู่ ผู้รักษาประตูออกมารับไว้ได้ครับจากสำราญ ส่งไปให้แบ็คขวา นายกเทศบาลเมือง บัทุดวง ปทุมธานีครับท่านนายกหม่อง59 ปีเบอร์14นี่68วิโรจน์ปลุกใจนี่70ที่ส่งบอลเมื่อกี้วิโรจน์ปลุกใจเซ็นเตอร์ฮับของจุฬาบอลประเพณีหลายสมัย เบอร์15นี่คือคุณปราการช่วยกอราชวิถี เกือบติดทีมชาติหลายครั้งแต่ว่า ขวางหน้าอยู่ก็พวกสุธาสิงห์พัฒน์ในยุคนั้นก็เลยไม่ได้ติดแต่ว่าจริงๆแล้วก็คือราชวิถี ช่วยกอราชวิถีหลายสมัย สำราญเตะลูกไกลมาให้ชัยวัฒน์สุนทรนนท์ ศูนย์หน้าทีมชาติไทยในอดีต ทั้งราชวิถีและก็แบงก์กรุงเทพ เป็นคนจังหวัดตรัง ลีลาพริ้ว นะครับอายุตอนนี้ก็69แล้ว สวยมากอุบลขึ้นลูก ได้อย่างรวดเร็วส่งมาให้ศูนย์หน้าแต่ไม่ผ่านการสกัดของ คุณศักดาพ่วงเทปรานี่ก็ช่วยกอ หัวหน้าสตาฟโค้ชที่อยู่ข้างสนามนี่สมเกียรติมณีอินทร์อดีต กองกลางทีมชาติไทยและนักเรียนไทย ประมาณพ.ศ. 2518 ประมาณนั้น นักเรียนไทยในยุคนั้น ยุคที่ว่าการเดินทางสมัยนั้นยังไม่ค่อยมีเครื่องบินได้ขี่เครื่องบินนี่เกณฑ์ไปทั้งหมู่บ้านเลยครับ เกณฑ์ไปส่งกันเวลาไปเมืองนอกเพราะพ.ศ. 2515ก่อนหน้านั้นทีมชาติไทยนี่บางทีนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปกัวลาลัมเปอร์เลยนะฮะ ไม่ค่อยมีเครื่องบินกัน ทีมนักเรียนไทยไม่ค่อยมีตังค์ก็คือกรมพละ <laughs> ก็ให้นั่งรถไฟกันนี่เขาเล่ากันนะครับเป็นเรื่องจริงแต่พศนี้นั่งเครื่องบินนี่สบายมาก นี่นายกหม่อง นายกเทศมนตรีของเมืองของปทุมธานี ชอบเล่นฟุตบอลครับ อายุน้อยกว่าเพื่อนในรอบนี้ก็คือ59ปี แต่ยังเล่นบอลเดินสาย อุบลได้บอล ไม่ผ่านการสกัดของแบ็คขวา เปลี่ยนตัวกันได้ตลอดเวลานะครับเปลี่ยนตัวกันได้ ถ้าใครมีความรู้สึกว่าเจ็บและเมื่อยล้าออกได้เลยครับ หายใจติดขัดเมื่อไหร่รีบออกอย่าไปฝืน ตอนนี้ชัยวัฒน์สุนทรนนท์จอมเลื้อยในอดีตก็ยังวันนี้ก็ยังเลื้อยคล่องยังคล่องแคล่ว69 ปีนี่ได้บอลตอนนี้ก็คือเทิดเกียรติของเพชรเราเรียกกันว่านักเปียกในทีม เป็นถ้วยกอของทหารอากาศ พี่แจ้กิตติชัยเหล่าเกื้อกูลพงษ์แบ็คขวาทีมชาติไทยในอดีต หมายเลข 21 ยุคเชิดศักดิ์ชัยบุตร หมายเลข 21 แต่วันนี้ขึ้นมาเล่นกองกลาง
ใครยังไม่ลงก็เปลี่ยนกันลงหน่อยพวกเรานะใครเหนื่อยก็ออกมา ใครยังไม่ลงบ้าง
อุบลได้บอลศูนย์หน้าป้ายบอลกลับหลังให้กองกลางจ่ายบอลมาให้ กองหน้าหมายเลข 12 ต่อบอลส่งบอลยาวไปให้ปีกซ้าย ประตูออกมาแล้ว เป็นยังไงครับ ลูกนี้ ถือว่าเป็นลูกที่ได้ประตู ครับเห็นกรรมการชี้ว่าได้ประตูก็ได้ประตูไป ไม่มีการออกไซด์ครับ ก็เป็นไปแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย
ที่ทำประตูไปก็คือลามอนเมืองอุบลครับพันตำรวจเอกชาญชัยอินนราครับ ผู้กำกับสภ.เมืองอุบลครับ
ครับท่านผู้กำกับชาญชัยครับ คืนนี้มีหวังท่านต้องเสียรางวัลเป็นถาดๆให้พวกเรา เพราะท่านทำประตูได้ เขาแค่หมดเวลาพอดีในจังหวะที่เรียกว่าทดเวลาของพีเรียดที่3ในงานเลี้ยงผู้กำกับชาญชัย น้องๆกระซิบว่าสงสัยเสียให้ทางกรุงเทพหลายถาดแน่คืนนี้